ช่วงช็อตเด็ดกระดานเซ็ง คลิปนี้นำเสนอการของท่านอิสมาแอ อะแดนะครับ มาในนามช่างซ่อมแอร์ ตัวแทนจังหวัดครับ เจอกับตัวเต็งมหาลัยแต้ม 1549 เป็น EP แรกครับของท่านอิสมาแอนะครับในช่วงช็อตเด็ดกระดานเซ็ง มาดูว่าจะเซ็งตอนไหนและใครเซ็งนะครับ มาดูกัน เป็นกระดานเดินก่อนของท่านอิสมาแอนะครับ ขยับขึ้นไปเล่นสูงขวานะครับ ฝั่งนั้นย่อเป็น 5 แต้มเบื้องต้น ท่านอิสมาแอ 27 23 ฝั่งนั้นขยับ 1 มา 6 ครับ ท่านอิสมาแอ 31 26 ฝั่งนั้นแทรกกินเลยนะครับ ในแต้มนี้ท่านอิสมาแอหลบ พอหลบปั๊บฝั่งนั้นก็แทรกอีก แทรกอีกก็หลบอีกครับ พอหลบปั๊บก็ 6 มา 9 ท่านอิสมาแอ 29 25 ในจังหวะนี้ฝั่งนั้นขยับ 11 16 ครับ ท่านอิสมาแอเลยได้จังหวะแทรกกินเลย ฝั่งนั้นปิดครับ ไม่หนีไม่แลก จะปิดมีอะไรเปล่า ว่าอย่างนั้นนะครับ ท่านอิสมาแอลงมุมที่ตา 21 ฝั่งนั้นขยับขึ้นมาครับ ทำท่าเหมือนจะต่อนะครับ กัก 2 ท่านอิสมาแอไม่สนใจนะครับ ขยับ 22 17 แต้มนี้ ฝั่งนั้นไม่ต่อขึ้นมาอย่างที่คิดครับ ทิ้งร่ม แล้วก็ขยับกด 2 สวัสดีบคอม จังหวะนี้ครับ ตกตา 31 เป๊ะ 2 แลก 2 ท่านอิสมาแอถึงกับเซ็งไปเลยครับ แต่เอ๊ะ เรามีฮอตนี่ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับ จัดการสอยออกซะนะครับ เส้นหนึ่งที แล้วก็ต่อสลับกด 2 สวัสดีบคอม อีกหนึ่งรอบเอา 2 เหมือนกัน แต่ปัญหาคือฝั่งนั้นถึงฮอตก่อนครับ มือเซ็งเลย อิสมาแอต้องขยับขึ้นไปครับ ได้เข้าฮอตทีหลังนะครับ เข้าที่ตา 4 เกมสูสีเหมือนจะเสมอนะครับ แต่ดูแต้มนี้ดีๆครับ จุดพลิกผัน ฝั่งนั้นขยับ 5 มา 9 นะครับ ท่านอิสมาแอ 30 26 แต้มนี้ฝั่งนั้นไม่ได้คิดมากนะครับ คิดว่าไม่มีอะไร ขยับฮอตไล่กด หรือว่าจะชวนแลกคนละตัวนั่นแหละครับ หลบไปเพื่อน <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ท่านอิสมาแอโยนให้กินแล้วก็กด 2 สวัสดีบคอม จังหวะนี้ครับ อ้าว ทำไมแอร์ทำอย่างนี้ <laughs> อย่างนั้นนะครับ เรียบร้อย เสร็จท่านอิสมาแอครับ เปลี่ยนกันเซ็ง เจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ